สบายดีและสวัสดีเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุมสุขคนเนาะรือว่าจะเป็นพี่น,น้องทางภายในหรือว่าต่างประเทศก็มาพบมาพอกับสาวาส,าสนาแสนแนลอเมื่อนี้ก็คือว่าบ่ได้ไปทางไรเมื่อนี้เนาะฝนตกฝนดินฝนตกลินพ่อแม่พี่น้องเนาะทางกับเปื่อนก็นเลยบ่าได้ไปทายสาวโสดให้ทาง FC เอฟซีเบงมื่อนี้เนาะเมื่อนี้ก็เลยได้ลงมาลำไ้ลำนาเนาะเพราะว่าทางไอ้เพื่นกับลำนาอยู่ดุมผูก็ได้จ้างคนมาลำซอยแนเนาะ กระดำเมืย์กระบวายเดจ้างคนน้ำพ่อแม่พี่น้องเนาะกระยังบลาดเรากยังเรือแต่ทงนี่ละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกระลิงเรือแต่แถบโนนี้พอดีพันตกลิ้นลำน้ำพ่อพนหนึ่งอยู่นี่เนาะถ้าลำโบ่พ่อมพนนี่คือว่าบ่ได้เพราะว่านานนนโดยการลงไปเบิ่งขึ้นดำอยู่พุ่นเลยว่าขึ้นจ้างแกคนคนงานเนาะทางไอขึ้นจ้างเนาะสวาสนาก็เลยมาถ่ายคลิปถ่ายท้ำให้เบิ่ง ลำนาเนาะก็อดเบิ่งอดพังไปก่อนเดอ้พอพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะมืออื่นจังจิไปถ่ายสาวโสดทั้งหน้าใหม่ให้เอฟซีเบิ่งเนาะมืออื่นกันเนาะผลบรตกกันเนาะมื้อนี้ก็ขอโทษขออภัยนำ้ำก็ได้เบิ่งลำนาไปก่อนอดเบิ่งไปก่อนอย่าพาเบื่อกันเดอ้อเนาะเป็นอย่างไรก็ให้กำลังใจสาววาสนาคือเก้าเขาเลยเนาะฝากกดได้กดแชร์กดติดตามคือเก้าพ่อแม่พี่น้องเลยเนะาะป้าลงไปเบิ่งลำให้ลำนากันเลยเนาะใครสิี่เดียวแหละเดือดอีกประมาณ จกักผิดหนึ่งหรือว่านี่ก็แล้วแหละผมไม่พี่น้องเลยซีหามืน่นนี่แหละก็แล้วถา,ากย่างคนแบบนี้เนาะถากคนงานบ่ามากะลำทรงคนสามคนกะสิบกระแล้ง่ายเนาะปักเข่าไปเบิง้งย่างไปเบิง้งทั้งคนงานเลยเนาะทางอ้ายเข็นกระไทยย่างเดียวคาดย่างเดียวเนาะเพราะว่าเพื่อสิทธิไทยแล้วคาดแล้วก็คือว่าหน้าที่ย์ไทยทางอ้ายเข็นเนาะทางอ้ายชาวนาสนาพี่น้องเลยเป็นกัน แต่ก้ากับบได้ต๊กอยู่แถวนี้ก้ากับโต๊ะอีอยู่ทงหนึง่งคนละภาคทางเนาะต้องได้ไปหาเอาแต่มีไอคนหนึง่ง่นไปหาดก้า่าง่างเดียวยพียน้องเนาะผู้ดำก็ดำย่างเดียวยผู้ไทยก็ไทยย่างเดียวคนหาก้าก็หาคนลกก็ลกย่างเดียวลูกก,า,ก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 ,อา,ก,กาอยู่พุ่นก็มีน้ำเนาะแต่บาขึ้นสิท่ายให้ไปํำมือนเนาะลูกกาไ,ไ้ให้เบิงปาคื้นํำให้นี่ขึ้นํำผู้เดียวคือเก่งใช่ไหมดูเดียวเลยเนาะให้เดียว ลูกสาวกับลำเฮียงพอไปทั้งหลายเวิร์ดคือหลายคนอยู่ไปโลก้านลำบ่แต่คนโลก้านะสองคนอ่าโลก,ก้า,<ห>าสอง <หา S 1> ลก,ก้า,<ห>าสองเนาะมาลำสี่หาคนคนหนึ่งหาก้าอย่างเดียวว่าเพราะคลก้าเป็นตรงไหนอ๋อพแผนกหาก้าบน<า>ท่านนะแผนกสืบน,นนะเนานะนะ น้องดีกแกยังดำหน้าป็น่นปิ่นบ่พคนพีพ่น้องเนาะคนลาวเฮานี่นี่น้อยขึ้นกนระดำหน้าเก่งดำหน้าป็นได้นี่นะน้องดี้ไม่ได้ไปโรงเรียน嘛ลูกสวัสดีเนาะลูกสวัสดีกล้องแม่ป้าคือเก่งถ้าดำหน้าได้เนาะนี่เนะาะอยากไปโรงเรียนบ่อยากไปอยู่บ่โรงเรียนนะย่ะได้ที่เธอเสียดาเงินจกักบาทเด้มื่อนี่ขึ้นสิจ้างวันเทะเลเด็กน้อยฉันนี่นะ่ะได้ ฮะน้องดีจะได้เงินอยู่บ้ามันนี่<อ>มาหู้ขันวะ<อ> <laughs> มาลำชอยบอ่บ่ได้แน่นอนดีเนาะแข่งคนดำหน้าได้ผลตกลิ้นมือนี่<อ>ข้นกับเป็นคนอีกดูมันน้องดีก่ะอายุก่ะประมาณทอดบ่สิปีน้องดีนี่ส,ส,สิปีเต็มเนาะแข่นกับดำหน้าซอยทางซอยนี่เพราะว่า เก่งเล็กน้อยดุนนี้ลำมืดมือแข็งทนอีกแล้เลพราะไม่พี่น้องเลยนะเพราะว่าฝนตกลิ้นนี่นะลูกสางมาดำหน้าเนาะลำกระดำเพียงพอเลย,ยน,น้องดีก,งกินข้าวกับยังมานน่นะเก่งใกล้กกลบ่เมื่อยบ่องดีลำหน้านี่ เมื่อยก็ต้องอดทนเนาะพอตัวชาวนาเนาะขึ้นบบได้อ้มาต์กาได้ขึ้นระวางไว้นี่นะวางไว้นี่แกย่างมาเอาธทรกรรมธะกรรมน้องที่แกย่างมาเอาปีนี่กับโบไปวางไว้พูดเนาะน่ะได้ได้ย่างกันมาเอาอีกน้องติีมก็วหอบไปให้เอื้อยเลยครับลูกเป็นกับลำนาลำเป็นและเริ่มลำเป็นและ่อลำปีนี่ปีแรกบอกคือว่าลำคู่ปีบ่น้องดีนะปีนี่ปีแรกป้าทิพย์เก่งขนาด แห่งผลตุ้มพื่ยางอีกขึ้นยันหนาวมาสงสารเดินดูขึ้นได้พอขึ้นดับนานในน้อยกระลำทนเพราะว่าพี่น้องเอีกมืดมือบเบ้นเท่าผู้ใหญ่ขึ้นขึ้นจังขึ้นได้นี่ม่ได้ไปโรงเรียนอยากไปโรงเรียนอยู่ขึ้นมาไม่ได้ไปสาเหตุอย่ายังคือไม่ได้ไปตรงนี้โมมีเงินมีว่ารถไปโรงเรียนนะรถทิบกับโมีบ่ ถีบกับบมีเห็นไหมบุมีเงินเห็นไหมหลามหน้าคือได้เงินอยู่บ่ได้ซื้อขนมอยู่บ่มือน,อนอีเนาะแต่มีเด็ดหลามหน้าคืขึ้นทางอ้ายคือจะถ่ายไว้ถ่ายไหวกล้ไไาบ่พอกก็มีทางลูก,ก้าสองคนกับมีทางคนหาบเสือมาคนหนึ่งกับไปเลยหาบมากับเพื่อสิฮอดเพื่ี่น,อนอ้องยังนา,าะบุ้งเตือกก็กล้าบ่ทันกันนั่งลูก้าเพราะว่าไปหาบมาเท่านึงกับ ได้โบได้ยูกไก่นักเนาะคนโรคกับโรคบำบัทันไนอ,อ,อ,อเอิ้นช่างทีมงานไปสอบคณะให้ต้องสอบอถอบ่าประอบเลแบบว่ามันขึ้นมาหยาสิพวกเขาก็คือสบงงามทางเคมมันเนาะคนตรงดินอยู่สวัสนาก็ได้ยืนแข่งคนถ่ายคลิปให้พี่น้องเอฟซีเบิ้งสักหน่อยนึงเนาะแต่สิได้ลงหลําซอยเพิ่นเนะาะเพราะว่า จากน้อยก็ลงดำแต่มื่อนี้สามารจับกล้องมันมีคนจับกล้องให้เนะาะเขาเลยบ่ได้โชว์สีมือดำได้โชว์สีมือแต่ดกกุก้ามือนั่นเนาะมื่อนี้ดำยังท่านโชว์สีมือกะถ้าจับกล้องพอาะโชว์าส,าวส,วสับสนะิเปียกเนาะเพราะว่าฝนตกลื่นแยะเบิดมือมืดเว้นมื่อนี้ไปเห็นอยังกับบ่ได้ไปทางใดกับบ่ได้โอกาสหน้าพ่นแหละจะได้ไปถ่ายสาวสดให้เบิงนะ่งเนาะมื่อนี้อดเบิ่งดำหน้าก่อนเด้อเนาะอย่าเเพ้เวเบื่อกันเด้อเนานะ ข้าบอกพ่อขยืนถาข้าเนาะนะเพราะว่าท่านท่านทหารมาสั่นซะซือว่าเด็กน้อยเนาะเขึ้นกันเด็กน้อยแต่เขึ้นกับทนเลททนผลซื้อว่าโอเคกิ้งใช้ได้เนาะน้องดีกันนะสงสารดินดูพ่อแม่พี่น้องเลยอยากไปโรงเรียนกับพ่มีเงินมีคำไปม,ม,มีรถมีล่างเขึ้นวะเนาะทางเมย์ขึ้นกะลำให้ลำหน้ารับจอกรับจ้างกับซื้ออาหารการกินเพราะว่าทางเมย์ขึ้นกับมีลูกน้อยน้ำเนะาะตัวน้องเลยเนาะถ้าผูา้ใดสงสารเมตตาทางน้องดีกะ ซอย,ยเดือกเขามาเนาะซื้อกระต้มขนมหรือว่าให้น้องขึ้นได้เฮียนกะซอยเดือกเขามาได้สาวสนาก็ยินดีสิเป็นสะพานบุญไห้เด้อเนาะเพราะว่าเด็กน้อยซํำนี่ลำหน้าเป็นก็ถือว่าเก่งพ่อแม่พี่น้องเเนาะปกติเด็กน้อยรุ่นนี้กำลังวัยเฮียนต้องอยู่ในการทําการเฮียนแต่ว่าขึ้นกะบบไดเฮียนมาลำให้ลำหน้ารับจ้างพ่อแม่พี่น้องเลเนาะเป็นกำลังใจให้ทางน้องดีดํายเลเนาะ เพกันก็ยังบ่เคยดึงกล้องก็ยังอยากอายกล้องอยู่ก็เลยไม่เคยว้านน้ำว้าก็เว้าบ่หันหน้าให้ทางสวาสนาเนาะทางน้องดีขึ้นบ่เคยเอากล้องมาซั่นซะขอโทษขออภัยน้ำเนาะนั่นคือแผนขามกล้า,า,าทางอ้ายขึ้นหาดย่างเดียวบ่ได้อยูอ่เนาะหามมาปรุงไว้ไปต่อหามมาปรุงไว้ไปต่อเนาะเพราะว่าแต่นี่ก็ยังบ่ทันอยู่แล้วพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะยังบ่ทันคนดำเนาะกว่าคนดำสีคน5คนคนลุก กสองคนคนถอนก้าคนหาบคนหนึ่งพลพี่น้องเลยลุยยางเดียวคนหาบนนเมื่อยพราะ่โอ้เนาะต้องขามไปทั้งผู้ฟังนะใกล้เติบได้พอพี่น้องเลยก็เพื่อเสด็จก้า,กามาให้ขึ้นดำนี่เนาะกลับไปมาอีกมาหนี้กับเบิร์ตอีกก้าเนาะเสิร์ฟถึงมองพร้อมาหอดก็เสิร์ฟทอดมองทอดยังแผนแกแผนกเสิร์ฟ <laughs> ก,ก็ไม่ได้ <laughs> หายใจเลยเห่นไหมเนาะ มองนี่มังนี่กับไปต่อกับมาค่ะเบิร์ตเค้นว่ะเลยนี่แหละผมเป็นพี่น้องก่ไกลถ้ายุไกยุก็มองกับซิสบายอยู่เนาะผมเป็นยังอุดนามใกล้สีแล้วเลยยิ่งเหลืออีกบ่วนานบัโดนประมาณซีหามือ่อกันแล้วพมเป็นพี่น้องกันเนาะ,สะแสดงว่าเคลิ้นยังกล้าเบิดยังโกค่ระธานเลยเค้นกระลำซอยนี่เนาะ,สะแสดงว่าน,นี่นะ น้อยดำเป็นกระดำไว้เป็นอะไรดอกดีได้เพนี้ได้สำนี้เนาะเร่งข้างหนว่าถุกาะนะเร่งเพื่อจะแจ็คเซน้นดำนาละอสองเซ็นสามเซ็นได้นับข้างหน,อน,อน้ว่านะจับใส่เลยคิดว่านับนะอ,อย่าใช่หลายลมันผิดปุ่มเนอมันสิบุข,ขื่นโกนะ้อะใส่ประมาณหานเป็นดำ เกิงน้อยเนาะำมาแปะขั้นหนึ่งในรูอืมเออเ่อหงาขึ้นเนาะเกง่งเก่งเก่งเก่งน,นี่ต้องให้รางวัลแบบนี้เนะาะเมื่อาขนมมาขึ้นไปก็แอาขนมให้กินเป็นรางวัลคนเก่งเนาะดีแล้วฝนตกปีกวันมันหอนนะ่อนเนาะตรงนีเนาะทำห่อนแล้วส้นมวย คุนตุกแค่เน่ลำสบายม่วนหนาวหน่อยนึงเพราะว่าต้องใส่หน้าลำพอมิชิน่งไงเนาะเพราะว่าคำใส่หน้าวานเนี่ยหยาึ้นแน่ยังแน่ก็ค่อยได้เขา่าถ่ายอยากได้เขา่าก็ต้องลำเอาไปนี่จะได้เขา่าพวกกันพอมิชิน้องเยเนาะวานก็ได้ขึ้นกันก็ต้องดูเล่นหยาให้ได้เนาะ ทั้งนี้ก็เป็นหน้าวานขึ้นวานเนาะเพราะว่าหน้าขึ้นเป็นแบบบ่มีหญ้าหน่ำคังตลอดก็เลยว่านเนาะเป็นหน้าลุ่มว่าสันซก็คือว่าสิ่แล้วได้ทางลุ่มนี่ก็มีแต่ขึ้นไปเทึ่งๆเนาะว่าทางรถเนาะยังเหลือน้องวีคนเดียวบันเนาะเนาะเนาะใหญ่ที่เห็นแล้ววะเนี่ยหูแล้ววะเน่ยน้องไอตี๋เราต้องลำซอยได้ดีวะ ลำหน้าเป็นยี่ว้อลำหน้านะลำโมเป็นไอ้ขีดเป็นแยงเดียวลำหน้าโมเป็นเต้องไอติมเมาไม่ดุเมากล้านะระวังเหยบน้ำเด้อขึ้นมาขึ้นมาขีกกระเดือนได้เป็นพวกเป็นพวกขึ้นมาคนตกดินแบบนี้ออกเลยเนาะ,ะขีกกระเดือนขึ้นมา เขนชอบหมุนอยู่ในก้าแล้วก็งมแล้วก็ออกให้แค้นเสือถ้าพยายามขี่กระเดือนดำหน้าม่ได้ผู้ไทยกับไทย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 ไว้คาดไว้คาดไว้โอเคนักพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าจะยืนมาหล่นน้าหน่อยเนาะขับไล่ไทยกีฬาไทยทำกระโดนน้าหน่อยก็เสีได้ดำหน้าซอยเพิ่นก็หน้าจังหน่อยเพิ่นเชียนที่ขี้ตรมใช่เนาะ ปรสมคภาอสู่นี่เนาะจะได้จบคลิปไปสำนีกนเนาะเจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณขอบคุณที่เวงคลิปแต่ต้นจุดจบถ้าพพาพิพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อ,พ,อพ่อแม่พี่น้อง f ีซีเด้อเนาะโดยได้ลาไปสำนีแหะสิได้กล่าวคำว่สาสบายดีเด้อสบัสดีเด้อเนาะ